เวลาขึ้นลงก็ลำบากเวลาไปขี้ที่เดียวก็ลำบากโอ้
ไอ้คนตกที่ป้าไม่ใจเพราะว่ามีข้องมีไรนะป้าก็เตี๋ยวลูกคนซึ่งตีนอนกับเมื่อเลยตรงตีตรงไปนอนตรงอื่นก็ไม่พื้นไม่ใจได้หลาดนี่ลำบากเลยรู้ลำบากป้าลำบาก
ในส่วนของอำเภอ ชัยบุรีนะครับเรามีครัวเรือนอยู่ 11,000 ครัวเรือน ประชากรนะครับ 33,000 นะครับซึ่งอยู่ในกลุ่มเป้าหมาย นะครับก็คือครัวเรือนเปราะบาง นะครับอยู่จำนวน 298 ครัวเรือนก็มีเกณฑ์นะครับในการพิจารณาก็มีอยู่ 5 มิติ ก็จะเป็นมิติสุขภาพ 44 ครัวเรือน นะครับมิติความเป็นอยู่ 17 ครัวเรือน มิติการศึกษา 221 ครัวเรือนแล้วก็มิติรายได้ 28 ครัวเรือนนะครับมิติการเข้าถึงบริการของภาครัฐ 3 ครัวเรือนนะครับซึ่งเมื่อเราได้ กลุ่มเป้าหมายมาแล้วนะครับก็จะมีการตรวจสอบหรือว่าคัดกรองอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าบางครั้งนะครับคนที่อยู่ในพื้นที่แล้วก็ที่ยังตกเกณฑ์อาจจะยังไม่ได้อยู่ในข้อมูลของ TPMAP โดยทางอำเภอนะครับได้ตั้งเสนอรายชื่อนะครับคณะกรรมการอำนวยการกำจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนนะครับตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของอำเภอชัยบุรีนะครับให้ผู้ว่าการจังหวัดได้แต่งตั้งนะครับเมื่อแต่งตั้งแล้วทางอำเภอก็ไปตั้งทีมปฏิบัติการประจำตำบลมีทั้งภาคส่วนของพระภิกษุภาคส่วนของการศึกษาภาคส่วนผู้รับผิดชอบทุกๆด้านโดยเฉพาะอย่างยิ่งกำนันผู้ใหญ่บ้านเราก็นำเอารายชื่อ298ครัวเรือนนะครับมาเข้าคณะกรรมการประชุมแล้วก็มอบหมายให้ลงไปตรวจสอบในระดับครัวเรือนนะครับจากการตรวจสอบนะครับก็ รับรองครัวเรือนนะครับที่ตกเกณฑ์นะครับก็จะเหลือ198ครัวเรือน
ก็มีทีมพี่เลี้ยงผู้ใหญ่ผู้ช่วยคณะกรรมการหมู่บ้านก็ได้รับคำสั่งจากทางอำเภอแล้วก็มาสำรวจ ในหมู่บ้านเห็นบ้าน หลังคารั่วแล้วก็มีพื้นที่เนื้อพื้นที่104ตารางเมตรประตูหน้าต่างไม่มีห้องน้ำเทพื้นก็ยังไม่ได้เท
ซึ่งเมื่อทราบแล้วนะครับว่ามีกลุ่มเป้าหมายนะครับที่เราจะต้องดำเนินการแก้ไขครัวเรือนเหล่านั้นนะครับในทุกมิติอำเภอนะครับก็ได้ตั้งทีมพี่เลี้ยงประกอบด้วยผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นที่ลงไปรับผิดชอบครัวเรือนและก็ได้เน้นย้ำนะครับกับทีมเลขาทางสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอซึ่งมีทางพนักงาน นะครับที่รับผิดชอบนะครับประจำตำบลนะครับได้แล้วก็ปลัด อำเภอนะครับประจำตำบลทีมของเกษตรทีมของสาธารณสุขพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เพื่อที่จะลงไปแก้ไขปัญหาในส่วนของ ที่เขาตกเกณฑ์นี้ได้อย่างไร แล้วก็ลงไปดูว่าเขามีความรู้ความสามารถหรือว่าอาชีพดั้งเดิมของเขาเป็นอย่างไรบ้าง นอกจากนั้นนะครับในส่วนของทรัพยากรก็ยังมีของภาคส่วนต่างๆนะกิจกรรมต่างๆนะครับที่จะได้ ลงไป นะครับสนับสนุนนะครับเมื่อเราได้ทางออกนะครับเราก็จะมาบูรณาการกับภาคส่วนต่างๆนะครับทุกภาคส่วนไม่ว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับทางกำนันผู้ใหญ่บ้านมีกิจกรรมนะครับต่างๆนะครับที่จะ ลงไปสนับสนุนนะครับลงไปร่วมแก้ไขและนอกจากนั้นนะครับทรัพยากรที่สำคัญ ที่จะลงไปร่วมแก้ไขก็คือภาคส่วนของเอกชน ซึ่งในส่วนของชัยบุรีนะครับตัวที่เห็น ได้ชัดนะครับที่ดำเนินการนะครับก็คือมิติของความเป็นอยู่ นะครับก็จะไม่เน้นในเรื่องของ ครัวเรือนที่อยู่อาศัยนะครับยังไม่ค่อยมั่นคงผุพังบ้างอาจจะไม่มีไฟฟ้าใช้บ้าง
คัดกรองกลุ่มเปราะบางของในหมู่บ้าน แล้วก็ส่งให้กับคณะกรรมการ ระดับอำเภอ เจ้าบ้านเองก็เป็นผู้สูงอายุ โดยเฉพาะร่างกายก็เป็นทุพพลภาพบางส่วน เดินล้มลุกคลุกคลาน บ้านเดิมก็เป็นบ้านเรือนที่มีบันไดถึง7ขั้น ตกอยู่บ่อย สมควรที่จะช่วยบ้านหลังนี้จึงได้รับความอนุเคราะห์จากทางอำเภอจากทางจังหวัดรับความอนุเคราะห์จากนายกเหล่ากาชาดได้การสนับสนุนงบประมาณมาสร้างบ้านคือบ้านของนายเกษมดวงทองกุลอยู่บ้านเลขที่ 7 ตำบลสองแพรก อำเภอชัยบุรี จังหวัดสุราษฎร์ธานี งบประมาณที่ได้มาจากกาชาดจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ 37,000 ส่วนที่เหลือได้มาจากกองทุนหมู่บ้าน 2,000 บาท กลุ่มออมทรัพย์ 2,000 บาท เพื่อนบ้านที่มาสนับสนุน ร่วมด้วยช่วยกันทั้งหมดก็ประมาณ100,000 กว่าบาท บ้านหลังนี้จึงเกิด ขึ้นมาได้ครับ
เวลาขึ้นลงก็ลำบากเวลาไปขี้ที่เดียวก็ลำบากมาอยู่แค่นี้มันยังชั่วเทวะเรื่องเดินนั่นนะข้ามันก็ยกง่ายก็ขอบคุณ มาครับแค่ได้มาช่วยกัน ช่วยระนุ่มกันจงว่าบ้านได้เสร็จนะ
ก็ได้ไปสร้างบ้านในส่วนงบประมาณของโลกาชาติหลังละ 200,000 บาทนะครับโดยทางโลกาชาติได้จัดหาวัสดุจำนวน 4 หลังนะครับสร้างให้ทั้งหลังเลยนะครับแล้วก็มีการ ซ่อมแซมนะครับนอกจากนั้นนะครับก็ยังใช้งบประมาณ นะครับในส่วนของงบบูรณาการ นะครับของอำเภอนะครับลงไปสนับสนุนวัสดุหลังละ 2-3 พัน 3-4 พันจนถึงเป็นหมื่นนะครับที่เหลือนะครับก็ได้อาศัย นะครับพี่น้องภาคเอกชนบริษัทห้างร้าน นะครับที่เรารู้จักคุ้นเคยแล้วก็ได้ บูรณาการได้ประสานกับผู้นำท้องที่ก็คือกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับแล้วก็ทีมกองร้อยได้ลงไปเป็นกำลังในการที่จะ ร่วมกันซ่อมแซมที่อยู่อาศัยก็ประมาณรวมแล้วก็ประมาณ 40 หลังคาเรือน
ครับในส่วนของสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอชัยบุรีนะครับเราก็ได้ดำเนินการต่อยอดมาจาก สร้างความอยู่รอดให้กับครัวเรือนเปราะบางของคุณลุงนะครับจากที่ท่านในอำเภอท่านได้มาสร้างบ้านใหม่ให้ในส่วนของสำนักงานพัฒนาชุมชนนะครับเราก็มาสร้างความพอเพียงเรามาสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารนะครับด้วยการชักชวนครัวเรือนพี่เลี้ยงด้วยนะครับแล้วก็เจ้าของบ้านนะครับมาปลูกผักสวนครัวบริเวณพื้นที่หลังบ้านตามที่ได้ ซ่อมแซมนะครับก็จะส่งผลให้ครัวเรือนนะครับ มีความมั่นคงทางด้านอาหารสามารถลดรายจ่ายในครัวเรือนลงได้นะครับอีกทั้งคุณลุงนะครับซึ่งอายุมากก็จะได้รับประทานผักนะครับที่ปลอดสารพิษนะครับมีความปลอดภัยในเรื่องที่อยู่อาศัยนะครับต่อไปในอนาคตนะครับเดี๋ยวก็จะมีครัวเรือนพี่เลี้ยงนำโดยท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับมาเยี่ยมเยียนคุณลุงบ่อยๆนะครับมาให้กำลังใจมาสอบถาม
สำหรับครัวนายไมตรีหนูขวัญแก้วกับนางสมศรีก็ทางกาชาดจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็มาช่วยเป็นกระเบื้องแล้วก็เป็น วงกบประตูหน้าต่างแล้วก็ปูนทรายห้องน้ำหลายสิ่งหลายอย่างทีมพี่เลี้ยงก็มาได้ช่วยทำจนแล้วสิ้นเสร็จนายไมตรี เป็นโรคเรื้อรังก็ไม่สามารถทำงานได้ก็มีภรรยาช่วยทำงานในครอบครัวอาชีพเสริมของ แม่บ้านก็ทีมพี่เลี้ยงก็ให้ไปทำปลาดุกราดุกเด็ดเดียวของกลุ่มทำอาชีพที่ใกล้บ้านเพื่อเลี้ยงชีพ ได้ขึ้นมาจุนเจือในครอบครัว ก็อีกส่วนหนึ่งได้มาจากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและก็บัตรผู้สูงอายุเพื่อใช้ในครัวเรือนผู้ใหญ่ผู้ช่วยได้ประสานมาในครัวเรือนแล้วก็อสม.เข้ามาดูแลในครัวเรือนอยู่ด้วยก็ทำให้ตอนนี้ครอบครัวดีขึ้นกว่าเขา
เด็กนู้นปลาแกอย่างจางตึงตีล่างกันเพราะว่าแกมาเร็วแล้วปลาแกไม่รู้ตัดอย่างเองแต่ตามันเพราะว่าลุงเด็กนู้นลุงทำเองตึงตีล่างลุงปอลุงใกล้ตึงลุงทำได้ไม่ได้เลยตึงไอ้นี่เพราะว่าได้บ้านกาจัดตึงก็กาโตให้ดีใจกาดีใจมากๆขอบคุณมากๆและขอบคุณเลยขอบคุณขอบคุณขอบคุณกาชาดขอบคุณผู้ใหญ่กาขอบคุณนายอำเภอกาขอบคุณมากๆเลยกา
นะครับในฐานะผู้นำรับผิดชอบนะครับในระดับพื้นที่ถ้าได้ใส่ใจจริงจังนะครับบูรณาการนะครับกับทุกภาคส่วนนะครับการแก้ไขปัญหา ในตรงจุดนี้นะครับก็จะผมถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญนะครับที่ทำให้งานนี้ประสบผลสำเร็จซึ่งในส่วนของจังหวัดสุราษฎร์ธานีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับก็ได้เล็งเห็นความสำคัญ ก็ได้เน้นย้ำ นะครับมาโดยตลอดนะครับว่าให้ทำอย่างไรนะครับภายใน 30 กันยายน 2565 ให้สามารถแก้ไขปัญหาครัวเรือนที่ตกเกณฑ์นะครับตามเป้าหมายให้ได้เสร็จลุล่วงครับ
ก่อนจะเป็นภาพเขียนก่อนเป็นบทกวีก่อนจิตรกรแต่งสีระบายและก่อนจึงงดงามเกินคำบรรยาย มีสิ่งที่จูงใจ สิ่งไหนในวันนั้นที่เปลี่ยนสิ่งข้างในไปสู่วันที่ฝันต้องมีสิ่งหนึ่งเคียงกัน ก่อนเป็นฝันของเรา และสิ่งนั้นคือแรงบันดาลใจที่เปลี่ยนความฝันให้กลายเป็นความจริงอย่างน้อยมีแรงบันดาลใจก็ทำได้ทุกสิ่ง